ข่าวแรกวันนี้เราเริ่มกันที่คู่จิ้นสุดฮอตนะคะ กับเข้มหัสวีร์แล้วก็มุกมุกดาค่ะ ที่ก็ได้ควงคู่กันออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงสถานะทางใจนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้โชว์ความหวานในวันเกิดของฝ่ายหญิงกันด้วยค่ะ ถูกถามถึงสถานะทางใจอยู่ตลอดนะคะสำหรับคู่จิ้นพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์แล้วก็นางเอกสาวมุกมุกดา โดยวันเกิดฝ่ายหญิงที่ผ่านมาค่ะ ฝั่งของเข้มก็ได้ซื้อสร้อยข้อมือให้ หลายคนก็เลยแซวเลยนะคะว่านี่คือของแทนใจ งานนี้ก็เลยยิ่งลุ้นกันค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยจะคบกันจริงหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของทั้งคู่นะคะ ก็เรียกว่าทำเอาแฟนๆฟินไปตามๆกันค่ะ เพราะว่าเขาได้ระบุสถานะชัดเจน ว่าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันไปฟังเสียงทั้งคู่กันเลยค่ะ
สถานะแบบนี้มันค่อนข้างที่โอเคมากๆแล้วครับเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องคาดหวังมากมายเราก็อยู่กันเป็นครอบครัวมันสบายใจมากๆแล้วครับณตอนนี้สบายใจมากๆเราคุยได้ทุกเรื่องละ สบายใจที่สุดแล้วครับต่อให้ใครจะมี ความรักหรือว่ามีแฟนก่อนหรือไม่มีแฟนก่อนก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นครอบครัวที่เราสามารถ บางทีถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเราก็อาจจะขอคำปรึกษาจากมุกได้หรือถ้ามุกมีแฟนเขาก็อาจจะอยากได้มุมมองผู้ชายเพิ่มเติมก็ได้
เราก็โตมาด้วยกันเล่นละครด้วยกันก็วันนึงคือเขาให้ความสำคัญกับเราเราก็โอเคเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเข้มมากๆค่ะ